สวัสดีครับเพื่อนๆครับแหมมาพูดถึงเจ้า ห้าสามศูนย์ กันหน่อยดีกว่า ห้า ปีแล้วนะ กับการที่วางขายในประเทศไทยนะครับ อย่างเป็นทางการประมาณปี สองพันยี่สิบ นะ ข้อมูลเฉพาะในสะสมเท่าที่ผมหาได้นะครับ ขายไปแล้วกว่า ห้าหมื่นแปดพัน คู่เท่าที่รู้นะ เท่าที่รู้ข้อมูลนะ แต่ ในช่องทางอื่นอีกสักเท่าไหร่ผมว่าน่าจะเป็นหลายแสนคู่แล้วแหละนะครับ ห้าสามศูนย์ เป็นรองเท้าวิ่งนะครับ เป็น performance shoe ก็คือเน้นไปที่เบา แล้วก็ มีความเด้งเล็กน้อย ไม่ได้เน้นทางนุ่มนะครับ แล้วก็เน้นไปที่พวกผ้าระบายอากาศที่มีความ ระบายอากาศได้ดีนะครับ จะเห็นว่าเป็นผ้าตะข่ายแบบ ตาห่างๆเนาะนะครับ พอประมาณปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ กระแสรองเท้าแบบสไตล์ Dad Shoe แบบนี้นะครับ กลับมานะครับ แล้วก็ New Balance ก็เลยเอา ห้าสามศูนย์ กลับมาทำอีกครั้งนะครับ ก็คือยก New Balance ห้าสามศูนย์ จาก หนึ่งเก้าเก้าสอง เป็นยุค เก้าสิบ มาเลยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยสิ่งที่มันโดดเด่นมากๆ นอกจากความเบาก็คือการรองรับของเขาที่เป็น Absorb แผ่นสีออกน้ำเงินน้ำเงินอยู่ข้างในก็จะเป็นแผ่นโฟมชนิดพิเศษ ที่สามารถรองรับส้นเท้าได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็เลยตอบโจทย์มากๆนะครับ ตัวพื้นเองเนี่ยของเขาก็เกาะค่อนข้างดีมากเลยนะครับโดยเทคโนโลยีแบบนี้นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่า แม่ เป็นกระแสอีกรุ่นหนึ่งที่อยู่มานานจริงๆนะครับ ด้วยอาจจะที่ ตัวรูปทรงของเขาเนี่ยมันแมทง่ายนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัว ห้าสามศูนย์ นี่แหละที่ทำให้เกิดกระแสรองเท้าที่สไตล์แบบเนี้ย สไตล์ที่สีมิเลเนียม สีออก อ่าที่เป็นเงินเงินสะท้อนแสงแล้วมีผ้าตะข่าย ห่างๆตามมาจากหลายแบรนด์เลย